สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปดิพัทธ์ขอสภาทบทวนมีสโมสรหรูในรัฐสภา ชี้ สส.ไม่ควรสำราญในขณะที่ประชาชนลำบาก ท่ามกลางวิกฤตประเทศ แนะควรใช้เป็นพื้นที่ทำงานมากกว่า เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 65 นายปดิพัทธ์ สันติภาดา สส.จังหวัดพิษณุโลก เขต 1 พรรคก้าวไกล แถลงข่าวขอให้รัฐสภาทบทวนการใช้งานสโมสรของรัฐสภาที่จะมีห้องสันทนาการ สปา ลู่วิ่ง ห้องซ้อมลีลาศ ห้องซ้อมร้องเพลง ห้องนวดฝ่าเท้า นวดแผนโบราณ และห้องตีกอล์ฟว่าได้หารือเรื่องนี้ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเช้าเพื่อชี้ให้เห็นถึงประเด็นที่ต้องทบทวนทางด้านความจำเป็นและความเหมาะสมในการใช้งบประมาณก่อสร้างสโมสรรัฐสภาทั้งหมด นายปดิพัทธ์กล่าวต่อว่าเนื่องจากวันจันทร์ที่ผ่านมาคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมและสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการวุฒิสภา ได้นำสื่อมวลชนชมสโมสรรัฐสภาซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านร่วมชมด้วยปรากฏว่าเป็นที่น่าตกใจเนื่องจากมีห้องต่างๆที่ต้องบอกว่าเกินจำเป็นซึ่งพวกตนไม่ได้เป็นผู้ติดตามแผนโครงการนี้แต่แรกแต่คิดว่าสื่อมวลชนและประชาชนคงเห็นกันอยู่ว่าตลอดเวลาที่เปิดใช้รัฐสภาแห่งนี้มาพื้นที่สำหรับคนทำงานมันน้อยเหลือเกินเจ้าหน้าที่รัฐสภาแทบไม่มีพื้นที่ในการทำงาน เอกสารกองไม่เป็นที่ สื่อมวลชนต้องอยู่ภายในพื้นที่ที่จำกัด มีน้ำรั่วจากฝนตกทุกครั้ง แต่รัฐสภากลับจะเอาพื้นที่ไปทำเป็นสโมสรสันทนาการ ทั้งที่ไม่จำเป็น ส่วนตัวผมพยายามที่ผลักดันเรื่องห้องที่จำเป็น อย่างห้องให้นมเด็กเนื่องจากรัฐสภาของเรามีเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงกว่า 1,000 คน ซึ่งในจำนวนนั้นมีหลายคนที่ตั้งครรภ์หรือมีลูกเล็ก ที่สภาควรมีพื้นที่อำนวยความสะดวกให้ รวมถึงกรณีที่สสหญิงตั้งครรภ์ควรมีที่สำหรับพักผ่อนให้นมบุตรได้ และควรต้องมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงดูบุตรโดยเฉพาะ เพื่อไม่ให้รบกวนช่วงที่พ่อแม่เมื่อทำงานผมคิดว่าออกแบบการใช้พื้นที่แบบนี้จึงจะมีประโยชน์มากกว่า นายปดิพัทธ์กล่าวว่าในเรื่องนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าในสภาวะที่ประเทศกำลังขาดแคลนงบประมาณในหลายส่วนกลับให้ความสำคัญกับสโมสรรัฐสภา การให้มีการนวดแผนไทยเพื่อลดความเหนื่อยล้าจากการอภิปรายใหญ่อย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นครั้งคราวก็คงได้ แต่ถ้าหากมีถาวรคงไม่จำเป็น เพราะที่นี่เป็นสถานที่ทำงาน ไม่ใช่สถานที่สำหรับการ entertain ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างสำนักเลขาธิการรัฐสภา และคณะกรรมการดำเนินการกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมนันทนาการรัฐสภา และคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการพิจารณาทบทวนเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ